สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ พอดีว่าวันนี้วันที่เค้กอัดคลิปเนี่ย ตรงกับวันหยุดของเค้กนะคะ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะทำคลิปเบาๆนะคะ เป็นคลิปประมาณนี้เนาะ ถ้าใครเห็นหน้าจอเป็นสีดำนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ อันนี้เค้กตั้งใจนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมา ดูไพ่นะคะ กันเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนสองคนที่มีความผูกพันกัน แล้วก็พยายามที่จะพยุงความสัมพันธ์นี้ไป ให้ได้นานที่สุด ทำทุกๆอย่างให้มันได้ เขาเรียกอะไรนะ ทำให้ได้มากที่สุดในตอนนี้อะไรเงี้ย เพราะว่า เหมือน ในใจลึกๆต่างก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปนะคะ ในความสัมพันธ์ คือมันไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ มาดู energy ในฝั่งของเขากันนะคะ ฝั่งของเขาตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะโฟกัส แล้วก็ทุ่มเทไปในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็เงินเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ถ้าพูดถึงเวลาว่างก็จะใช้เวลาว่างกับเพื่อน หรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือถ้ามีเวลาว่างกับตัวเองอยู่คนเดียวก็จะคิดเรื่องงาน วางแผนเรื่องการลงทุนเรื่องเงินนะคะ การ step up ตำแหน่งอะไรอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะไม่ได้คิดเรื่องของความรักหรือว่าชีวิตคู่หรือใดๆเลย นะคะ ในขณะที่ energy ของฝั่งคุณเนี่ย คุณค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเอง มีอิสระในการใช้ชีวิตนะคะ มีอิสระในการไปช้อปปิ้ง ไป เลือกว่า เอ๊ะ วันนี้จะใช้เวลากับใคร วันนี้จะไปกับเพื่อน วันนี้จะไปกับคนที่ทำงาน วันนี้จะไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือคุณค่อนข้างจะมีอิสระเต็มที่เลย นะคะ ให้ ให้กับตัวเองในการเลือกการตัดสินใจ อยากจะกินอะไรก็จะกิน อยากจะไปช้อปปิ้ง อยากจะซื้อเสื้อผ้าแบบนั้นแบบนี้ หันมาแต่งตัว หันมาดูแลตัวเอง ค่อนข้างจะมีอิสระนะคะ หรือเอาจริงๆ ถ้ามีใครเข้ามาพูดคุย แล้วก็คุยกับคุณแบบที่ทำให้คุณรู้สึกดี หรือทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งที่เขาพูดอะ มันทำให้คุณแบบใจเต้นแรงได้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยินดีที่จะคุยด้วยนะ แต่ว่ามันไม่มีความที่ ไม่มีความรู้สึกที่ อยากจะจริงจัง หรือไม่มี energy ของความเครียดความกังวลใดๆนะคะ คือ energy คุณคือสบายๆ ชิลๆ มากๆ แล้วก็ตามใจตัวเองสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็เอาจริงๆนะมีเสน่ห์มากด้วย ยิ่ง energy คุณเป็นแบบนี้ ยิ่งดึงดูดคนแบบหลากหลายรูปแบบให้เข้ามา เพราะว่ามัน เอ่อ ชิลแล้วก็สบายใจ เค้กรู้สึกถึงรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของคุณค่อนข้างเยอะ อืม ก็เลย ก็เลยเหมือนกับทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาพูดคุยด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้ในฝั่งของเขานะคะ ตัวเขาเนี่ย เวลาที่เขามองมาที่คุณเนี่ย เขาจะรู้สึกถึงคนที่รักเขาแบบไม่ต้องการอะไรตอบแทน เขามองคุณว่าคุณน่ะรักเขาแบบที่พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา อ่า แล้วก็บอกรักเขาทุกวัน อะไรที่ ที่เป็นความสุขของเขาอ่ะ คุณยอมเขาได้หมดเลย แม้ว่าสิ่งที่คุณจะยอมเขาหรือทำเพื่อเขาเนี่ย ตัวคุณเองจะไม่มีความสุข อันนี้คือที่ที่เขามองคุณอะนะคะ แต่เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ ที่มัน มันแปลกเกี่ยวกับคุณ คือถ้าคุณรักเขาได้มากขนาดเนี้ย ทำไม ทำไมคุณถึง คือ คือเขามองว่ามันแปลกตรงที่คุณก็รักเขานะ ดูซื่อสัตย์กับเขาด้วย แล้วก็ให้ใจเขาเยอะมาก ให้เวลาเขาด้วย ให้ความสนใจอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเพื่อเขาหลายๆอย่าง แต่เขากลับรู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกที่คุณให้เขาอะ มันไม่ยั่งยืนนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบผ่านไป สองสาม ปี เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็หายไปประมาณเนี้ย คือมัน มันเป็นความรักที่ ที่เขารู้สึกว่ามันไม่ยั่งยืนนะคะ ไม่จีรังอะไรอย่างเงี้ย อืม ในขณะที่ตัวคุณอะ คุณมองว่าเขาเนี่ย perfect ครบ สมบูรณ์ ฉลาด เหมาะที่จะเป็นพ่อของลูก แล้วก็แม่ของลูกของคุณมากๆ แบบ เอ่อ เต็มสิบให้ร้อยอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่หักคะแนนอะไรเขาเลย คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละ เป็นคนที่น่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้ เป็นคนที่น่าจะดูแลคุณ ดูแลลูก ดูแลชีวิตคู่ของเราได้ เป็นผู้นำได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเป็นคนเดียวมั้ง ใน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณยอมให้เขา แล้วก็ เอ่อ คุณอยากยอมให้เขานะ คือกับคนอื่นน่ะ มันมีนิสัยหลายๆอย่างของคุณน่ะ ที่คุณจะไม่ยอม คุณจะอยากเลือกตัวเอง แต่กับเขาอ่ะ คุณยอมเขา แล้วก็ทำให้ทุกๆอย่างที่มันเกี่ยวกับเขาอ่ะ ง่ายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มากไปกว่านั้นเลยนะ คือคุณรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะนำทางคุณไป ไปทำอะไรไปในทางไหนอะไรเงี้ย คุณยินดีที่จะเดินตาม คุณยินดีที่จะเอออห่อหมกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อือฮึ มาไปต่อนะคะ คราวนี้ตัวเขาเนี่ย มองความสัมพันธ์นี้อย่างไร เขาค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันเป็นงานหนักงานหินนะคะ สำหรับเขามากๆ ถ้าเกิดว่าเขากับคุณเนี่ยจะต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอดไปต่อแบบที่มีอนาคตร่วมกันแบบแต่งงานเป็นคู่ครองอะไรเงี้ย มันยากมากนะคะ ไพ่แปดเหรียญเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาคิดว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้นะ ในความสัมพันธ์นี้นะว่าแบบจะพาคุณไปรอดไหมอะไรเงี้ย แต่เขารู้สึกว่ามันยากมาก มันเหมือนกับ คนสองคนน่ะ น่าจะปรับนิสัยเข้ากันได้อยู่แล้วแหละ เพราะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณน่ะตามเขา ตามเขาคือตามใจเดินตามรอยเท้าเขา เอ่อ ทำตามคำแนะนำของเขา คือ คือตามเขาอะค่ะ อืม แต่ที่เขารู้สึกว่ามันยากอะ เพราะเขารู้สึกในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีแค่เขาคนเดียวที่กระทำให้มันมั่นคง ให้มันชัดเจน ให้มันเป็นหลักเป็นแหล่ง เพราะ เพราะเขาบวกกับที่เขามองคุณอะนะ มัน มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณดูปากบอกว่ารักอะ แต่การกระทำใจคุณเอย ความแข็งแกร่งในใจอะ มันไม่ได้อะ มัน มันไม่สู้อะค่ะ ประมาณนั้นนะ เหมือนคุณล่องลอยอะ เออ เค้ก เค้กได้ ได้ energy ของคำนี้มา คำว่ารักแหละ ก็รักนะ แต่ แต่ล่องลอย ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ปักหลัก ไม่คอมมิต เพราะงั้นถ้าเขา เขาก็เลยมองความสัมพันธ์นี้ว่าถ้าเขาจะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันชัดเจน มั่นคง เป็นปึกแผ่น หรือว่ามีการแต่งงานคอมมิตเนี่ย มันยากมาก เพราะ สิบเหรียญนะคะ สมมุติว่าเต็มสิบเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาคนเดียวทำไปแปด อืม แล้วคุณแบบทำแค่สองอ่ะ แล้วก็สองเนี่ยคุณทำไม่เต็มไม่เต็มหน่วยด้วย ประมาณเนี้ยค่ะ การกระทำมันไม่ มันไม่เด็ดขาด มันไม่แกร่ง อืม ประมาณนี้ ในขณะที่ฝั่งคุณน่ะนะ คุณมองความสัมพันธ์นี้ว่า มันไม่น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น long term ได้ เพราะตัวคุณเองก็มีความลับกับเขา เขาเองก็มีความลับบางอย่างกับคุณ อันนี้คือ อันนี้คือสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณรู้สึกกันนะคะ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาทำนะ แต่อันนี้คือสิ่งที่คุณมองความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าเขาบอกอะไรบางอย่างกับคุณอะ บอกแหละ แต่บอกไม่หมด แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเองก็ ก็อยากบอกเขานะทุกอย่าง แต่ว่าไม่เอาดีกว่า บอกเฉพาะบางส่วนดีกว่า แล้วก็ เอิ่ม เวลาที่คุณจะทำอะไรไปในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คุณจะไม่กล้าแสดงออกถึงการเป็นตัวตนของตัวเองจริงๆ มันเหมือนกับคุณ คุณมองเขามองความสัมพันธ์ แล้วคิดไว้อยู่แล้วว่าเขาแสดงละครมา เขาอยากให้คุณรู้เฉพาะบางเรื่องที่เขาตั้งใจว่าจะให้คุณรู้แบบนี้ คุณเองก็คิดว่า อ้าว งั้นคุณก็โชว์ให้เขาเห็นเฉพาะสิ่งที่ ที่ ที่มองว่า เออ มันโอเค ถ้าทำให้เขารู้ แต่อะไรที่ไม่โอเค คุณก็จะไม่โชว์ ไม่แสดงออก ประมาณเนี้ย เหมือนมีการ มีการ คุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันยังไม่ได้ ไม่ได้ เขายังไม่ได้รู้จักคุณขนาดนั้น และเอาจริงๆตัวคุณเองอะ ไม่กล้าให้เขารู้จักนิสัยตัวเองในหลายๆมุม หลายๆเรื่อง อาจจะเพราะว่า หนึ่ง คุณคิดว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากจะรู้ อ่า อยากจะรู้จัก สอง คุณรู้สึกว่าถ้าเขารู้เขาอาจจะไม่ชอบคุณเลยก็ได้ สาม คุณรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้มีใครในโลกปัจจุบันที่โชว์ให้อีกฝ่ายเห็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ เหมือนคุณก็แบบก็โชว์ไปสัก หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พออะไรเงี้ย หรือแค่ ห้าสิบ อะ ที่เหลือไม่ ไม่ต้องการให้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนยังไง นิสัยยังไง อืม ประมาณนี้นะคะ เพราะคุณยัง ยังไม่ได้ไว้ใจอะไรขนาดนั้นในความสัมพันธ์อะ แปลกนะ คือคุณมองเขาว่า เฮ้ย เขาดูแบบมีศักยภาพนั่นนี่ที่คุณจะคบแบบยาวๆนานๆได้ แต่พอเอาเข้าจริงคุณกลับไม่กล้าโชว์ให้เขาเห็นนิสัยจริงๆของคุณ เพราะกลัวว่าความสัมพันธ์มันจะหยุด ความสัมพันธ์มันจะไม่เวิร์ก เขาจะไม่ชอบความเป็นคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้ไปต่อกันที่ตัวเขานะคะ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้นะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับทำทุกอย่างเองหมดเลย อย่างที่เค้กพูดไปในตอนแรกว่าเขาอะทำทุกอย่างให้มันชัดเจน เขาเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้มัน เอ่อ มั่นคง ให้ดูมีอนาคต อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณน่ะ มี มีความรู้สึกมั่นคง ว่าเขาอะไม่ได้ไปมีใจให้คนอื่น ว่าเขาอะ เออ ที่ยุ่งอะคือทำแต่งานนะ ไปก็ไปกับเพื่อนที่ทำงานนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้อะ มันไม่พอ เวลาที่เขาบอกว่าเขาหามาให้คุณน่ะ จริงๆแล้วเขาให้เพื่อนมากกว่าอีก อย่างเงี้ย หรือ เอ่อ ถ้าเขาบอกว่าเนี่ยเขาซื้อของให้คุณเนี่ย ในราคาเท่านี้เนี่ย มันดูแบบ เฮ้ย มีคุณค่านะ นั่นนี่ นั่นนี่ แต่คุณก็กลับไปเห็นว่า อ้าว แล้วที่เขาซื้อของให้เพื่อนสนิทเขา หรือที่เขาแบบเปย์คนอื่น หรือที่เขาเหมือนมีการเอาไปเปรียบเทียบอะค่ะ คุณรู้สึกว่ามัน คุณ คุณยังได้รับความสำคัญไม่มากพอสำหรับใน ในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวคุณรู้สึกว่าเขาอะให้มาเท่าไหร่ คุณก็จะให้กลับไปเท่านั้น เออ อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่คุณให้ในความสัมพันธ์ สมมติเขาตอบมาหนึ่งประโยค เวลาทักข้อความ คุณก็จะตอบไปหนึ่งประโยค แค่นั้น ไม่เกินนี้ เพราะเขาให้มาเท่านี้ไง คุณก็จะให้เท่านี้ ทั้งที่อาจจะอยากคุยมากขึ้น อยากคุยมากกว่านี้ หรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ แต่คุณก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ ก็เขาคุยมาแค่เนี้ย ก็จะคุยแค่นี้ <laughs> ในขณะที่ตัวเขา เขารู้สึกว่าเขาทำเยอะแล้ว แล้วเขาก็ให้เยอะมาก เขารู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็น challenge หรือว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ เขาต้องทำ ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้เนี่ย ก็คือการปากกับใจตรงกัน คือเขาต้องพูดความจริง เขาต้องเอ่อบอกกับคุณตรงๆนะ ว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หรือคือไม่โกหกอะค่ะ เขาต้องจริงจริงใจแล้วก็พูดทุกเรื่อง ความสัมพันธ์นี้มันถึงจะไปต่อได้ เออ อันนี้เป็น challenge แล้วก็ในขณะที่ตัวคุณอะ คุณรู้สึกว่า challenge โอ้โห challenge ได้ไพ่ Empress คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นคนที่ perfect เท่านั้น ความสัมพันธ์นี้มันถึงจะไปต่อได้ perfect คือ perfect ทุกอย่างเลย แสดงออกให้เขาเห็นในด้านที่ไม่ดี ไม่ perfect ไม่สมบูรณ์แบบก็ไม่ได้อย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าคุณต้องสวย คุณต้องหล่อ คุณต้องเก่ง คุณต้อง smart คุณต้องมีเงินเก็บ คุณต้องมีฐานะดี คุณต้องมีตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณ คุณต้องมีทุกอย่าง คุณถึงจะรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยมันไปรอดแน่ๆ คุณต้องครบ คุณต้อง perfect อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำให้ได้ ในขณะที่เขาอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาต้องพูดทุกอย่าง ไม่ว่าจะคิดจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครเนี่ย ทุกอย่างเขาต้องพูดต้องสื่อสารกับคุณ เอิ่ม ซึ่งถามว่ามันยากไหมในชีวิตคนเรามันก็สามารถทำได้นะ แต่ถ้าต้องพูดทุกเรื่องจริงๆเนี่ยก็แอบยากอยู่ ถูกไหม เพราะเอาจริงๆตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกเขาทุกเรื่องเหมือนกัน แล้วก็ตัวเขาก็ไม่ได้ perfect อะไรอ่ะนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยเราต้อง perfect นั่นนี่ คือเคสก็อยากจะบอกว่ามันไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่ perfect เนาะ เพราะงั้นน่ะก็เป็นตัวของตัวเองนี่แหละนะคะ แต่พูดอย่างเงี้ยมันพูดง่ายไง แต่ว่าเวลาทำจริงอ่ะ สำหรับบางคน สำหรับนิสัยเฉพาะตัวนะคะ อาจจะทำยาก เช่นคนที่มีลักษณะนิสัยที่เป็น perfectionist อย่างเงี้ย ก็จะบอกว่า เฮ้ย ทำงานลวกๆ อันเนี้ยแค่นี้ก็ได้ คนที่เป็น perfectionist เขาจะไม่เข้าใจ เขาจะแบบไม่ได้ ก็มันไม่ได้ไง มันต้อง มันต้อง มันต้องดีกว่านี้ มันต้องละเอียดกว่านี้ อะไรประมาณเนี้ย เพราะงั้นก็แล้วแต่คนนะคะ ก็ลองปรับดูกัน คราวนี้ตัวเขาเนี่ย รู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันชิล มันสบายสบาย และคุยกันด้วยภาษาที่คนรักเขาคุยกันน่ะ เออ เขาอะอยากให้คุณสองคนคุยกันได้ โดยที่ไม่ต้องจับผิด ไม่ต้องมานั่งทะเลาะ หรือว่ารู้สึก รู้สึกว่าใจอะอยากคุยนะ แต่ปากไม่ขยับ เพราะถ้าคุยไปอะเดี๋ยวก็ถามนั่นถามนี่ เดี๋ยวก็ทะเลาะ เดี๋ยวก็ คือคุยแล้ว แล้วมันไม่มีเสน่ห์อะค่ะ อืม ไม่ ไม่ใช่แค่เฉพาะสิ่งที่เขาพูดนะ สิ่งที่คุณพูดด้วย หรือสิ่งที่คุณพูดมา และสิ่งที่ตัวเขาพูดเองอะ มันก็ไม่มีเสน่ห์ ดึงดูด มันไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันมี passion ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันจืดชืดหรือมันกร่อยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า เขาคือคนที่ใช่ แต่ในอีกความรู้สึกหนึ่งคุณก็รู้สึก คืออันนี้เป็นสิ่งที่เคได้จากไพ่อะนะ คือคุณรู้สึกว่าอยากจบอะ ไม่อยากคุยต่อ ไม่อยากพยายามอีกแล้ว เหนื่อย เป็นไม่ได้หรอกคนที่ perfect อะ เป็นไม่ได้หรอก คือจบดีกว่า เลิกคุยไปเลย บล็อกไปเลยก็ได้ หรือว่าออกไปจากชีวิตกันเลยอะไรเงี้ย แต่อีกใจนึงคุณก็จะแบบ แต่เขาเป็นคนที่ดูเหมือนคนที่ใช่ที่สุดแล้วนะ ถ้าเอาคนอื่นที่คุณมีในสต็อก หรือคนที่ผ่านๆมามาเทียบกับคนเนี้ย มัน มันก็ไม่มีใครสู้เขาได้อะ อย่างเงี้ยค่ะ คือคุณ คุณ คุณมีความรู้สึกว่า อยากให้มัน เอางี้ดีกว่า เค้กขอพูดแบบนี้ ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่า ถ้าไม่มีอะไรมาสะกิดต่อม คือคำพูดเขาหรือว่าสิ่งที่เขากระทำเนี่ย ไม่มีอะไรมาสะกิดให้คุณรู้สึกว่า เขาให้ความสำคัญกับคนอื่นอย่างอื่นมากกว่าคุณน่ะ คุณก็โอเคที่จะคุยกับเขาต่อ แต่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าด้อยค่า เอิ่ม หรือคุณไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ไม่สวย ไม่หล่อพอ หรือทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ย คุณเป็นรองอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นรองคนนั้น เป็นรองคนนี้อะไรเงี้ย คุณจะไม่ชอบ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย หงุดหงิด หรือรู้สึกว่ารำคาญสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่จังเลย ขอบล็อก ขอเลิก ขอแบบ ออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้ อย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ แต่เมื่ออารมณ์คุณกลับมาปกติ หรือเมื่อเขามาพยายามคุยด้วยหรืออะไรเงี้ย มัน คุณก็จะอยากคุยกับเขาเหมือนเดิม เพราะมันมี mindset บางอย่างที่อยู่ในใจคุณที่ว่าเขาอะเหมาะกับคุณแล้วก็ perfect ที่สุดแล้วในบรรดาทุกๆคน ถ้าเอาไปเทียบกับคนที่ผ่านๆมา หรือว่าคนที่เข้ามาจีบคุณหรืออะไรเงี้ย คนเนี้ยคือได้คะแนนเยอะที่สุดประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับยื้อยื้อยักยักกันทั้งสองฝ่าย ไม่ได้ปล่อยกันไปซะทีเดียว คราวนี้ผลลัพธ์ของความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่สามดาบนะคะ ที่เป็นดาบปักหัวใจอะนะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องจบลงแบบแยกทางนะคะ โดยที่คนที่จะเป็นฝ่ายบอกเลิก ฝ่ายบล็อก หรือผลักอีกคนออกไปคือคุณ คุณจะเป็นฝ่ายที่แบบ เออ ออกไปจากชีวิตฉันเถอะ เราเลิกกันเถอะ จบแค่นี้เถอะ ไม่ไหวแล้ว ประมาณนี้ค่ะ เป็นฝ่ายคุณนะ ที่เป็นฝ่ายบอก คือ energy มันออกมาแบบนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีการเจ็บปวดเสียใจนั่นแหละ แต่ว่าเค้กไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดแบบลืมไม่ลงอะไรขนาดนั้น มันเป็นคล้ายๆกับว่า มันเจ็บที่เราไม่ได้ไปกันต่อ แต่ก็ยังดีกว่า ยื้อหรือว่าพยายามต่อไปทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีอนาคตร่วมกัน เพราะคนสองคนมัน มันไม่ได้ ไม่ได้เข้ากันได้ขนาดนั้นนะคะ ประมาณนี้ เนาะ ก็ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วสลับกัน หรือว่าฟังแล้วเออเอาไปปรับใช้อะไรได้นะคะ หรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังแล้วก็โชคดีในเรื่องของความรักแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ